สวัสดีค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่ประชาชนจำนวนมากต้องเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยวนะคะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนสูงกว่าปกติ และวันนี้ทางศูนย์อนามัยที่ สิบ เชียงใหม่นำโดยนายแพทย์พิศักดิ์เลิศเรืองปัญญาท่านผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบ พร้อมคณะได้เข้ามาเยี่ยมจุดบริการประชาชน สถานีตำรวจทางหลวงเชียงใหม่ เพื่อรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขับขี่ปลอดภัยห่วงใยสุขภาพค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางไกลวันนี้เรามีข้อแนะนำดีๆ เพื่อลดอาการปวดเมื่อยกันค่ะ